การใช้งานคันควบคุมสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้า การใช้งานคันควบคุมแทรกเตอร์แต่ละรุ่น จะมีตำแหน่งและการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป โดยผู้ใช้สามารถศึกษาได้จากคู่มือการใช้งานและการบำรุงรักษา การใช้คันเหยียบคลัตช์เมื่อต้องการเปลี่ยนระดับความเร็วของเกียร์ต่างๆ หรือชะลอแทรกเตอร์ จะต้องเหยียบคลัตช์ลงอย่างรวดเร็ว เลือกใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับงานและค่อยๆ ปล่อยคลัตช์อย่างช้าๆ ไม่ควรวางเท้าที่คันเหยียบคลัตช์ในขณะแทรกเตอร์เคลื่อนที่ไปแล้ว การใช้ล็อกคันเหยียบคลัตช์ ควรล็อกคันเหยียบคลัตช์เมื่อจอดแทรกเตอร์ไว้เป็นระยะเวลานาน เพื่อป้องกันการจับกันของแผ่นคลัตช์ซึ่งจะทำให้เข้าเกียร์ยาก โดยกดคันเหยียบคลัตช์และล็อกด้วยก้านล็อก การใช้คันเร่งมือใช้เมื่อต้องการให้รอบเครื่องยนต์คงที่ หากต้องการเร่งรอบเครื่องยนต์สูงขึ้น ให้ดึงคันเร่งมือมาที่สัญลักษณ์กระต่าย หากต้องการเบารอบเครื่องยนต์ ให้ดันคันเร่งมือมาที่สัญลักษณ์เต่า ผู้ใช้ควรใช้คันเร่งมือเฉพาะพื้นที่แปลงนา ห้ามใช้กรณีขับขี่บนท้องถนน การใช้คันเร่งเท้า เมื่อต้องการเร่งรอบเครื่องยนต์ ให้เหยียบคันเร่งเท้าลง เมื่อต้องการเบารอบเครื่องยนต์ ให้ยกเท้าขึ้น ผู้ใช้สามารถใช้คันเร่งเท้าได้ในพื้นที่แปลงนา และใช้ในการขับขี่บนท้องถนน การใช้เบรกเท้า เมื่อต้องการให้แทรกเตอร์หยุดหรือชะลอความเร็ว จะต้องใช้เท้าเหยียบเบรก ซึ่งอยู่ตรงที่วางเท้าด้านขวา เมื่อใช้งานในนา สามารถแยกเบรกออก เพื่อใช้งานเป็นเบรกซ้ายและขวา โดยการปลดก้านล็อกเบรกออก ในการขับแทรกเตอร์บนท้องถนน ควรล็อกคันเหยียบเบรกทั้งสองข้างเสมอ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ การใช้คันล็อกเบรก เมื่อจอดแทรกเตอร์ทุกครั้ง ควรดึงคันล็อกเบรกเพื่อความปลอดภัย โดยใช้เท้าเหยียบเบรก และดึงคันล็อกเบรกขึ้นค้างไว้ และเมื่อต้องการปลดเบรก ให้ใช้เท้าเหยียบเบรกลงไปอีกครั้ง คันล็อกเบรกก็จะหลุดออก การใช้คันเกียร์หลัก สามารถเลือกใช้คันเกียร์ได้ 4 ระดับความเร็ว ซึ่ง N คือเกียร์ว่าง การใช้คันเกียร์ช้าเร็ว สามารถเลือกใช้ได้ 3 ตำแหน่งได้แก่ เต่าคือเกียร์ช้า N คือเกียร์ว่าง กระต่ายคือเกียร์เร็ว ซึ่งในการเปลี่ยนเกียร์หลักและคันเกียร์ช้าเร็วทุกครั้ง ต้องเหยียบคลัตช์ให้สุด และหยุดแทรกเตอร์ให้สนิท เพื่อป้องกันเฟืองเกียร์เสียหาย การใช้คันเกียร์เดินหน้าถอยหลัง สามารถโยกคันเกียร์ขณะที่แทรกเตอร์กำลังเคลื่อนที่ช้าๆได้ และต้องเหยียบคลัตช์ให้สุด ซึ่งคันเกียร์นี้จะอยู่ข้างพวงมาลัย สามารถเลือกใช้ได้ 3 ตำแหน่ง โดยเกียร์ว่างจะอยู่ตำแหน่งตรงกลาง ถ้าต้องการเดินหน้าให้ยกคันเกียร์ขึ้นและดันไปข้างหน้า ถ้าต้องการถอยหลังให้ยกคันเกียร์ขึ้นและดึงกลับมา การใช้คันเกียร์ขับเคลื่อนล้อหน้า จะใช้เมื่อแทรกเตอร์ต้องการกำลังฉุดลากมากๆ สามารถเลือกเกียร์ใช้งานได้ตามความเหมาะสมกับสภาพการทำงานที่ต่างกันไป วิธีใช้ เมื่อต้องการปลดเกียร์ เมื่อต้องการเข้าเกียร์ การเปลี่ยนเกียร์ต้องหยุดแทรกเตอร์ให้สนิทและเหยียบคลัตช์ให้สุด และไม่ควรใช้คันเกียร์ขับเคลื่อนล้อหน้าขณะเดินทางบนถนน เพราะจะทำให้ยางล้อหน้าสึกหรอเร็วขึ้น การใช้ล็อกกันฟรี หมุนพวงมาลัยให้ตรง เมื่อต้องการใช้งานให้เหยียบคลัตช์ลงให้สุด ปรับคันเกียร์ไปตำแหน่งช้าสุด ปรับคันเร่งไปตำแหน่งเบาสุด เหยียบล็อกกันฟรีลงให้สุด แล้วค่อยๆปล่อยคันเหยียบคลัตช์ขณะรถเคลื่อนที่ห้ามหมุนพวงมาลัยเพื่อป้องกันการเสียหายของชุดเฟืองท้าย เมื่อต้องการยกเลิกการใช้งานให้ยกเท้าที่เหยียบล็อกกันฟรีออก ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02 909 1234